สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับกล้องติดรถยนต์นะครับ 70MAI Dashcam Pro Plus นะครับ แล้วก็จะมีกล้องหลังนะครับเป็นเซตกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยรีวิวกล้องติดรถยนต์แต่จะเป็นตัว 70MAI Dashcam Pro นะครับตัวนี้เนี่ย เป็นรุ่นใหม่นะครับจะเรียกว่าเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับของ 70MAI Dashcam Pro ก็ได้นะครับโดยรหัสของรุ่นเนี่ยก็คือ A500S นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือหลักๆเลยคือจะมีฟังก์ชันที่สามารถให้ ต่อกล้องหลังได้นะครับซึ่งในเซตนี้ก็จะมีกล้องหลังมาให้เลย ตัวนี้เนี่ยผมก็มาพร้อมกับตัว 70MAI Hardware Kit นะครับหรือตัวเอาภาษาไทยง่ายคือสายต่อตรงนะครับคือมันจะทำให้ตัวกล้องติดรถยนต์ ชิ้นนี้เนี่ยสามารถทำงานได้แม้ว่าจะดับเครื่องยนต์แล้วเวลามีรถมาชนเราด้านหลังหรือมีใครมากระทบรถเรารุนแรงเนี่ย กล้องก็จะทำงานทันทีสำหรับด้านราคาเนี่ยถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยก็คือ 70MAI Dashcam Pro Plus บวกกล้องหลังเนี่ยราคาแบบไม่มี memory นะอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะครับถึง 2,600 บาทนะครับก็ราคาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วแต่ร้านนะครับส่วนตัว 70MAI Hardware Kit เนี่ยก็จะประมาณ 500 บาท รวมๆเซตเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือประมาณ 3,000 บาทนะครับ 2,500 500 3,000 นะครับยังไม่รวม micro SD card ที่ต้องซื้อเพิ่มซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะใส่ SD card ขนาดความจุเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับกล่องก็ ถือว่าใหญ่เป็น 2 เท่าของตัว 70MAI Dashcam Pro รุ่นเก่าเลยนะครับเพราะว่านี่มันมีกล้องหลังมาให้ด้วยตรงนี้สวยดีนะก็เป็นเหมือนซองการ์ดอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับอ๋อโอเคอันนี้ก็จะเป็นแผ่นสุญญากาศนะครับเอาไว้ติดกล้องกับกระจกหน้ารถยนต์นะครับถ้าใครเคยติดอยู่แล้วก็ไม่น่าจะลำบากอะไรนะครับก็จะเป็นเซตแผ่นสุญญากาศพลาสติกอันนี้จะมีมา4แผ่นสี่เหลี่ยม2วงกลม2นะครับอันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ 70MAI Dashcam Pro Plus นะครับ User Manual นะครับอันนี้จะเป็นคู่มือสำหรับ กล้องหลังนะครับ 70Mai Rear Camera User Manual นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแผ่นกาวนะครับ แผ่นกาวสำหรับติดกล้อง อ่ะโอเคหมดละ อ่ะอันนี้คราวนี้ก็มาถึงเซตกล้องแล้ว นะครับ อันนี้คือกล้องหน้ารถนะครับ 70MAI Dashcam Pro Plus นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นกล้องหลังนะครับ เรามาดูกล้องหลังกันก่อน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะ โอเค ตรงนี้เขียน 70Mai เป็นสีเงินนะครับ ตัวกล้องหน้า โอเค อ่ะ ดึงขึ้นมาปุ๊บไฟติดเลย ผมเผลอไปกดอะไรเนี่ย ปุ๊บ มาดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าเป็นโมเดล A500S นะครับ -1 หน้าจอ ขนาดเท่าเดิมเลยประมาณ 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีปุ่ม 4 ปุ่ม เป็นปุ่มเล็กๆ เรียงตามแนวยาว แล้วก็ปุ่มยาวๆข้างล่าง เอาไว้เปิดปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ที่ต่างจากตัว 70Mai Dashcam Pro ตัวเดิมคืออันนี้เป็นสีเงินของเดิมมันจะเป็น สีโลหะเข้มๆหน่อยด้านนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นที่ยัดสายกับรถนะครับ น่าจะเป็นสายเชื่อมต่อนะครับของตัว 70Mai นะครับ ก็เอาไว้เสียบไฟรถ โอเค อันนี้น่าจะของกล้องหลังมั้งยาวๆนะครับ น่าจะใช่ยาวมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็ที่จุดบุหรี่นะครับ สีแดงๆ หมดแล้วนะครับ มีเท่านี้อ๋อมีนี้ให้อีกอันหนึ่งนะครับ มีนี้ให้อีกอันหนึ่งเป็นที่ติดกล้องเอาไว้ล็อกนะครับ อันนี้คือติดไว้กับแผ่นสุญญากาศแล้วตัวเนี้ยเอากล้องเสียบเข้าไปล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ หมดแล้ว ถ้าเข้ามาดูที่หน้าเว็บไซต์ของ70Mai นะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดของ 70Mai Dashcam Pro Plus ตัวนี้นะครับ ก็เขาก็ เคลมไว้เลยว่า our best selling dashcam upgrade นะครับ อัปเกรดมาเรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันโดยรวมนะครับ 2 นิ้วนะครับ ขนาดจอ 2 นิ้วนะครับ ความละเอียด 1944p resolution นะครับ หรือว่าก็ประมาณ 2K นะครับ ก็จะละเอียดกว่า Full HD 2 เท่าขึ้นไปนะครับ Advanced Driver Assistance System เนี่ย ADAS เนี่ย ก็จริงๆ ไอ้ระบบนี้ผมยังไม่เคยใช้ แต่เดี๋ยวจะไปลองใช้ดูว่ามัน work ในถนนประเทศไทยที่เส้นถนนมีบ้างไม่มีบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ เวลาเราเลี้ยวนอกเลนหรือ ขับไปชิดรถคันด้านหน้าเยอะเกินไปมันก็จะมีการเตือนเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ น่าสนใจตรงที่ว่าเขาบอกว่า ตัว Built-in GPS เนี่ยมันจะทำให้เรารับทราบตำแหน่งและความเร็วรวมถึงเวลานะครับของรถเราที่ขณะที่เราขับอยู่ ประมาณว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราเกิดอุบัติเหตุณจุดไหน ความเร็วณขณะที่เกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่ และเวลาที่เกิดอุบัติเหตุคือเวลาใดนะครับ ก็อย่างที่บอกมันจะมีข้อมูลประเภทนี้อยู่เลย ความแตกต่างของ 70Mai รุ่นต่างๆ ที่เขามีขายนะครับ ที่เขาเป็นไฮไลท์ขึ้นมาเนี่ยคือตัวล่าสุดที่ผมกำลังรีวิวอยู่คือ 70MAI Dashcam Pro Plus นะครับ จะสังเกตว่าอันนี้คือตัวเก่าคือ 70MAI Dashcam Pro เนี่ยคือตัวเก่าที่ผมรีวิวไป อันนี้คือตัวอัปเกรด ความละเอียดเนี่ยเท่ากันเลย มุมมองก็เท่ากันเลย 140 นะครับ ความละเอียด 2K มุมมอง 140 หน้าจอก็เท่ากัน อย่างที่บอกมัน body เดียวกันเลย เซนเซอร์ก็ตัวเดียวกัน IMX 335 นะครับ Sony เหมือนกัน รูรับแสงเท่ากัน 1.8 ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ ครั้งหน้าก็ถ้าเพิ่มภาษาไทยมาได้ก็ดีนะครับ ความจุแบตเตอรี่ยัง 500 เท่าเดิมนะครับ 500 เท่าเดิม คราวนี้มาดูฟังก์ชันที่สำคัญบ้าง การบันทึกหน้าหลังรุ่นใหม่นี่ใช้ได้นะครับ มีที่ให้เสียบกล้องหลังแต่รุ่นเก่าไม่มีนะครับ 3D DNR นะครับ Dynamic Range นะครับ Noise Reduction มีทั้ง 2 รุ่นนะครับ Parking Mode มีทั้ง 2 รุ่น Built-in GPS รุ่นใหม่มีนะครับ Pro Plus มีแต่ Pro ธรรมดาไม่มี ADAS รุ่นใหม่มีรุ่นเก่าต้องซื้อมาติดเพิ่มนะครับ ราคาก็หลายร้อยบาท App Control ได้เหมือนกัน อันนี้คือฟังก์ชันรวมๆที่เปรียบเทียบให้ดูระหว่าง Pro Plus กับ Cam Pro ผมบอกรวมๆเหมือนกัน รวมๆเหมือนกันเลยนะครับ ดูอย่างเงี้ยขนาดรวมๆคือแทบไม่ต่างกันเลย รูด้านข้างก็มีเหมือนกัน อันนี้อาจจะรูใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ จอเท่ากันเลย 2 นิ้ว ปุ่มก็เหมือนกัน 4 ปุ่ม พร้อมปุ่มยาวๆตรงนี้เหมือนกัน จุดที่แตกต่างกันคือด้านข้างนะครับ ของ 70Mai Pro เนี่ย อันนี้คืออันเก่านะครับ จะมีอยู่ 2 รู แต่ถ้าเป็นรุ่น 70Mai Dashcam Pro Plus เนี่ยจะมี 3 รู เพราะว่ามันต้องเสียบกับ กล้องหลังด้วย คือของเดิมเนี่ย ของ 70Mai รุ่นเก่าเนี่ยมันจะถ้าจะใช้ GPS มันต้องเสียบ มันจะเป็นกล่อง GPS คือก็ต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ยPro Plus เนี่ยคือมันมี GPS built in มาในตัวเลยนะครับ ก็จะนูนๆออกมานิดนึง คืออัปเกรดมาแล้วเรียบร้อย ผมก็ติดตัวกล้องเข้าไปกับกระจกหน้ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้งก็ไม่น่ายากอะไรเนาะทุกคนก็น่าจะติดตั้งกันได้นะครับ ก็เริ่มจากการแปะแผ่นสุญญากาศก่อนนะครับ แล้วก็ติดตัวกล้องเข้าไปที่แผ่นสุญญากาศแค่นี้เองมันก็ แน่นแล้ว ตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งกล้องหลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปะไว้อย่างนี้วิธีการติดก็เหมือนกล้องข้างหน้าเลยนะครับ ติดแผ่นสุญญากาศแล้วก็กล้องหลังติดไปในแนวนี้ให้ 70Mai เนี่ยมันหันมา ในทิศทางที่เราอ่านออกนะครับ ยังไม่ได้ปานีตอะไรนะ คือแค่อยากทดลองไอ้ระบบของมันดูก่อนนะครับว่าเป็นไงนะครับ ก็เชื่อมต่อมา แล้วเราก็ เอาตัว หัวของมันเนี่ยนะครับมาเสียบเข้าตรง รูที่2นะครับของตัวกล้อง พอเปิดเครื่องขึ้นมาเราก็มาต้องมา setting เวลากันก่อนนะครับ ตั้งตามสะดวกเห็นบอกว่าตัวนี้มันจะมีระบบแบบ ตั้งเวลาอัตโนมัติหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ โอเค สิ่งแรกที่ผมอยากรู้คือมันมีระบบ voice control เหมือน 70Mai Pro เครื่องเดิมหรือเปล่า Turn off screen
The display is off.
อ้าว <laughs> อันนี้คือเครื่องเก่า เห็นว่ามันปิดทันทีเลย อันนี้คือเครื่องเก่า อันนี้คือเครื่องใหม่ เดี๋ยวผมทดสอบไปดู Turn on screen
The display is on.
อันนี้เครื่องเก่ามันเปิดนะ แต่พอดีผมเอา SD card ออกเห็นไหมหน้าจอมันเปิดขึ้นมา แต่เครื่องนี้ ไม่สะทกสะท้านอะไรสักอย่าง ดังนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าจะตัดระบบ voice control ออกไป ผมรู้แล้วสำหรับการสลับไปกล้องหลังนะครับ สามารถกดตรงนี้
Switch to rear recording.
มันจะสลับไปให้เป็นกล้องข้างหลังนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันแบบมันอัดไปพร้อมกันหรือเปล่ากล้องหน้ากล้องหลังอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นวิวที่เรามองจากตัวกล้องตัวนี้นะครับ แล้วระหว่างนั้นมันอาจจะอัดไปพร้อมกันอยู่ก็ได้นะครับ
Switch to front road.
ตัวนี้
Start recording emergency video.
อันนี้ emergency video นะครับ โอเคไปที่ video setting นะครับ emergency video นะครับ เราก็เลือกที่ on high sensitivity นะครับ ก็คือโดนนิดโดนหน่อยมันก็บันทึกละ Parking surveillance นี่คือข้ามไปก่อนเพราะว่าไม่ได้เชื่อมนะครับ record duration ก็คือเลือกได้ 1 2 3 ผมเลือกเป็น 3 นะครับ 1 2 3 นาที นะครับ video storage ก็ high compression ก็บีบอัดไปเยอะๆเลย resolution นะครับ หรือว่าความละเอียดเนี่ย อันนี้ก็คือน่าจะละเอียดสุดก็คือ 4K เอ้ย 2K นะครับ เราก็เลือกอันนี้ไปก็ได้ เราอยากลองแบบชัดๆresistant to blink นะครับ มีอะไรอีก WDR noise ก็ turn on ไป speed latitude เราก็เปิดไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ GPS
แต่รถที่เราไม่มีรอยเลยนะตอนนี้
มีรอยบุบจริงๆรอยก็มี
รอยบุบอะไร
รอยเล็กๆ
อีกอะ
บุบตรงนี้ไงหลุมโดนหินกระเด็นใส่
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระจกหน้า
รถแม่ง บางบาง
ฉันจะเปิดอะไร
Lane departure.
Lane departure. Lane departure.
เฮ้ย
Lane departure.
ได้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  สำหรับเรื่องของจุดเด่นนะครับของกล้องติดรถยนต์ตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้นะครับรุ่น plus plus เนี่ยก็คือการที่เราสามารถเชื่อมต่อกล้องหลังได้ด้วยนะครับระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยตัวกล้องเนี่ยก็จะบันทึกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับเก็บไว้ใน micro SD card ในกล้องหน้านะครับก็จะเป็นข้อสังเกตนิดนึงว่าด้วยความที่มันต้องหารเนื้อที่กันนะครับสำหรับใน micro SD card ผมจึงอยากแนะนำให้ถ้าใครซื้อรุ่นนี้มาใช้เนี่ย ให้ซื้อ micro SD card 64 GB ขึ้นไปผมคิดว่า 32 อาจจะน้อยไปนิดนึงเนาะมันหารครึ่งหารครึ่งกันแล้วมันเหลือติดคลิปติด micro SD card อยู่ไม่กี่คลิปเองสำหรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วก็ลิงก์กับ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับแล้วก็ หาวิธีเชื่อมต่อซึ่งในกล้องเขาอธิบายไว้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่ายากคุณภาพกล้องหลังเนี่ยถือว่าใช้ได้ความละเอียดระดับ Full HD นะครับตอนกลางวันก็ชัดเจน ชัดเจนรถใกล้ๆมาก็เห็นทะเบียนเห็นสภาพแวดล้อมอะไรชัดเจนแต่ตอนกลางคืนอาจจะมืดไปนิดนึงในมุมมองของผมนะครับก็ ผมคิดว่า กล้องติดรถยนต์เนี่ยจะให้กลางคืนมันสว่างโร่แบบเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะยากอยู่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ไฟถนนด้วยกล้องหน้าของ 70MAI Dashcam Pro Plus Plus เนี่ยคมชัดสวยงามนะครับสีสันเนี่ยจะออกไปทางจัดจ้านสดใสแล้วก็มีคอนทราสต์สูงไปนิดนึงนะครับขาวจัดดำจัดบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับโดยรวมๆเนี่ยถือว่าด้านความคมชัดเนี่ยถือว่าผ่านสบายเลขทะเบียนก็เห็นชัดเจนนะครับภาพตอนกลางคืนเนี่ยก็ คล้ายกับกล้องหลังเลยก็คือชัดเจนพอประมาณในระยะใกล้ๆนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับแสงไฟแล้วก็สภาพแวดล้อมด้วยนะครับถ้าสภาพแวดล้อมมีแสงไฟ จ้าสว่างนะครับภาพในกล้องก็จะเห็นชัดเจนสำหรับเสียงที่บันทึกจากไมค์เนี่ยก็เสียงดังฟังชัดนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่อาจจะแตกพร่าไปนิดนึงถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยรุ่นเก่าเสียงไมค์ดีกว่า ระบบ ADAS เนี่ยก็ใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างบางทีก็เตือนบ้างไม่เตือนบ้างอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรเหมือนกันอาจจะต้อง calibrate ก็คือการตั้งค่าในรถให้มันแบบพอดีพอดีนะครับ GPS ระบุข้อมูลการเดินทางก็ใช้ได้จริงแต่ก็คล้ายๆกับ ADAS คือขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างบางทีก็เจอ GPS บางทีก็ไม่เจอ GPS ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรเหมือนกันนะครับก็ถือว่ามีก็ดีกว่าไม่มีก็แล้วกัน สำหรับความคุ้มค่าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคือมันก็ราคา 3,000 บาทเนาะบวกเมมไปอีกก็ 3,000 กว่าบาท ถามว่าแพงไหมก็แพงนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์แต่ว่าคือเมื่อเทียบกับรถยนต์เราคือราคามันเกินครึ่งล้านขึ้นไปอยู่แล้ว 3,000 4,000 เนี่ยคือไม่ถึง 1% เลยนะครับเมื่อแลกกับ เขาเรียกอะไรความสบายใจในการขับขี่โดยเฉพาะกับแบรนด์ของ 70Mai เนี่ยเรื่องคุณภาพในการผลิตสินค้าเนี่ยทั้งงานประกอบทั้ง คุณภาพที่เราได้มาจากคลิปวิดีโอที่บันทึกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆของกล้องติดรถยนต์ในระดับราคาเท่านี้เลยนะครับดังนั้นคือสำหรับคนที่เป็นแฟน 70Mai อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้ายังต้องการจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับหรือใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ดีๆสักตัวที่มีกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันและการติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยคุณจะต้องพอใจกับกล้องติดรถยนต์ตัวนี้อย่างแน่นอน